คุณผู้ชมครับบริเวณด้านหลังผมนี้คือเครื่องบินไดมอนด์ของกองทัพอากาศนะครับที่ได้เข้ามาสนับสนุนภารกิจในการบินค้นหาจุดความร้อน หรือว่าจุดเสี่ยงต่อการเกิดไฟป่าในเขตพื้นที่ป่าภูเขาสูงในเขตพื้นที่ภาคเหนือครับซึ่งความพิเศษของเครื่องบินลำนี้ครับจะมีกล้องตรวจจับความร้อนบริเวณหน้าเครื่องนะครับที่สามารถที่จะพบกลุ่มควันหรือว่าตรวจจับความร้อนได้ ก็จะส่งภาพถ่ายมายังบก.หรือว่าหน่วยงานภาคพื้นนะครับเพื่อที่จะรายงานเหตุการณ์และเข้าแก้ไขปัญหาต่อไปครับ คุณผู้ชมครับเราไปดูสภาพอากาศในภาคเหนือวันนี้กันครับมีอากาศร้อนโดยมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางตากสุโขทัยและกำแพงเพชรส่วนในช่วงวันที่ 24-28 มีนาคมอากาศร้อนในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนอง10%-30%ของพื้นที่เรามาดูคุณภาพอากาศในวันนี้กันบ้างครับเริ่มต้นกันที่ PM 2.5 อยู่ที่ 10-31 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรและ AQI อยู่ที่ 10-37 ซึ่งอยู่ในเกณฑ์ดีมากถึงดีเมื่อนำค่า PM 2.5 นะครับไปเปรียบเทียบกับเมื่อวานมีค่าคุณภาพอากาศต่ำลงเกือบทุกจังหวัดยกเว้นจังหวัดเดียวนะครับนั่นก็คือจังหวัดอุทัยธานีที่มีค่าคุณภาพอากาศสูงขึ้นส่วนจุดความร้อนในวันนี้ครับพบ 32 จุดพบมากที่สุดในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนโดยเมื่อนำจุดความร้อนไปเปรียบเทียบกับปี 63 ครับพบว่าลดลงถึง 1,323 จุดและเปรียบเทียบกับปี 64 ครับลดลงถึง 1,031 จุดส่วนในประเทศเพื่อนบ้านอย่างประเทศเมียนมาครับพบ 5,269 จุดลาวพบ 274 จุดและกัมพูชาพบ 19 จุดโดยสรุปในภาพรวมแล้วนะครับค่าฝุ่นละอองและพื้นที่เผาไหม้ลดลงสภาพอากาศอยู่ในเกณฑ์ดีมากส่วนการปฏิบัติงานในวันนี้ครับมีอะไรบ้างไปดูกันเลยครับพลตรีประสิทธิพงษ์มูลดีรองผู้บัญชาการกองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาคที่ 3 ส่วนหน้าและฝ่ายอำนวยการได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมทีมนักบินและช่างอากาศยาน UAV เครื่องบินลาดตระเวนไดมอนด์และเฮลิคอปเตอร์ EC-725 ของกองทัพอากาศที่ได้เข้ามาสนับสนุนภารกิจให้กับกองทัพภาคที่ 3 ในการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันรวมไปถึงฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ณ กองบิน 41 จังหวัดเชียงใหม่พันเอกสมจริงกรีเลขานุการกองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าได้เป็นประธานในการประชุมกับทีมนักบินและช่างอากาศยานของเฮลิคอปเตอร์ KA-32 จากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกระทรวงมหาดไทยเพื่อกำหนดทิศทางและวางแผนในการเข้ามาปฏิบัติการทิ้งน้ำดับไฟในเขตพื้นที่ภาคเหนือ เฮลิคอปเตอร์ KA-32 จากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกระทรวงมหาดไทยเข้ามาประจำการในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เพื่อเตรียมรับสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันในเขตพื้นที่ภาคเหนือ อากาศยานไร้คนขับ UAV และเครื่องบินลาดตระเวนไดมอนด์ของกองทัพอากาศขึ้นบินสำรวจค้นหาจุดความร้อนในพื้นที่เสี่ยงต่อการเกิดไฟป่าในเขตพื้นที่ภาคเหนือซึ่งจากการบินสำรวจพบจุดความร้อนในอำเภอสันทราย 6 จุด อำเภอดอยสะเก็ด 1 จุด อำเภอแม่แตง 3 จุด และอำเภอเชียงดาว 4 จุดของจังหวัดเชียงใหม่ และได้ดำเนินการส่งภาพถ่ายไปยังทีมภาคพื้นดิน ให้ได้ดำเนินการจัดชุดปฏิบัติการพิเศษเหยี่ยวไฟของกรมป่าไม้ เข้าควบคุมสถานการณ์ไฟป่า ชุดขับเคลื่อนการมีส่วนร่วมหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 7 ร่วมกับส่วนราชการในพื้นที่ ประชุมหารือการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละออง ระดับอำเภอ ผ่านระบบซูมณห้องประชุมที่ว่าการอำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอน และปิดท้ายการลงพื้นที่พบผู้นำชุมชนและชาวบ้าน เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์และรณรงค์การป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันในพื้นที่ต่างๆ ได้แก่ชุดขับเคลื่อนการมีส่วนร่วมกรมทหารราบที่ 7 กองพลทหารราบที่ 4 ชุดขับเคลื่อนการมีส่วนร่วมมณฑลบกที่ 34 และชุดขับเคลื่อนการมีส่วนร่วมมณฑลบกที่ 37